วันที่27กรกฎาคม
ครับ
ผมมาโฉบสารวันที่26กันยา
ครับ
ใช้เวลาแค่กรกฎา
อืม
สิงหากันยาแค่ใบเดียวแค่2 เดือน
อืม
แทบจะไม่มีเวลาฟื้นต้นเลย
อืม
แต่ใบมันก็ไม่สลดใบก็ไม่เสียเพราะผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวผมใช้ตัวนี้คุมตลอดตอนที่พอตัดลูกปุ๊บ
อืม อืม
ผมก็รีบใช้เลย
อืม
รีบพ่น
อืม
รีบบำรุงรีบบำรุงพอใบออกมาใบหนึ่งพอใบออกมาใบหนึ่งผมก็ดูใบแล้วมันเพสลาดพอได้แล้วผมก็โฉบสารเลย
อืมใบเดียว
ทั้ง กับถ้าหากว่ารอบนี้รอบ26กันยาถ้าสารไม่ได้ผมก็ยังมีเวลาทำอีกชุดหนึ่งอยู่ ผมก็เลยเสี่ยงนั้นก็เลยเสี่ยงทำเพื่อว่าจะให้มันได้ต้นฤดู
อืม อืม อืม
ให้มันได้ต้นฤดูพอเราได้ต้นฤดูมันก็จะเป็นทุเรียนออกก่อนเขามันก็เวลาขายเวลาอะไรมันก็จะขายง่ายขึ้น
อืม
ได้ราคาดีขึ้นเพราะว่าของมันมีน้อย
ครับ ครับ
เราต้องทำให้ทันเวลา
มันก็ถ้าแพง
ครับ
มันก็ ทำให้
ยิ่งแต่ถ้าได้ออก ชุด ชุดจันทร์เนี่ย
อืม
แต่จันทบุรีปีนี้รู้สึกว่าจะน้อย น้อยอยู่ผมคิดว่า
ใช่ใช่
ราคาน่าจะ พอได้อยู่ อย่างน้อยก็180 200นี่ก็
มันเกิดจากอากาศหนาวด้วยป่ะลุงวีระ
เหลือแล้ว ช่วงนี้
ที่คอนบุรีหนาวไหมตอนเนี้ย
ก่อนหน้านี้ลมหนาวมาลมโยกมามันก็ออก
อื
ครับ
ม
ถ้าใครบำรุงใบดีๆอากาศแบบเนี้ย
อืม
ยังไงก็ออกครับ
อืม
ยังไงก็ออก เพราะว่าอากาศมันได้
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกสวนเป็นลักษณะนี้
ครับ แต่รุ่นของผมนี่ ยากครับทำยากเลยแหละ
อ่า
ยากเลย ยากเลย
ถึงว่าเห็นคน เข้ามาดูกัน หลาย
เยอะครับเยอะอยู่ครับหลายคนมีหลายหมู่หลายคณะเข้ามา
หลายคนเหมือนกันเนาะ อืม
ศึกษาดูงาน
เขาไม่ถามสูตรมั้งเหรอ
เขา ก็ถามนะครับถามอยู่
อืม
เขาไปที่บ้านเขาก็ถ่ายรูปเอา เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน
<laughs>
ตัดตรงนั้นตัด
ครับ อ๋ออันนี้วัด
วัดความชื้นกับ อุณหภูมิครับ
อ๋อ ความชื้นสัมผัสนะ
ครับคุณสัมผัส
อันนี้รายงานว่าความชื้นสัมผัสเท่าไหร่
ตอนนี้ ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่
ครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่30
อ่า ไม่ถึง30ดีเนาะ
ครับยังไม่ถึง30ดีประมาณ28
28
ครับ28
อ่าความชื้นสัมผัสก็ประมาณ55
50 52 52 53
54 52 53
ถ้าตอนเช้าหมอกเยอะๆก็จะขึ้นมาถึง80
80
ครับ
อ่า ความชื้นสัมผัสที่ดีก็คือ75
ถ้า ครับ ถ้าอากาศร้อนๆเขาจะลงมาถึง20 25ถึง30
อืม อ่า
ถ้าแดดร้อนๆนะก็ลงมาถึงนี้
ครับ
อันตรายต้องรีบให้น้ำลงมา 43ต้องรีบให้น้ำ
เออ ก็หาซื้อได้ง่ายๆเนาะตัววัดพวกนี้
ครับ ซื้อง่าย
อืมใน Lazada ก็มี นะครับ
ดอกมาไม่พร้อมกัน ทีนี้โอ้ทำยาก
โอ้มาขนาดนี้
ปีที่แล้วว่าอากาศร้อนๆดอกมาชุดเดียวเลยนะแต่มันก็ออกมามันออกมาใส่ฤดูร้อนไงถ้าดอกออกชุดนี้
เออ อืม อืม
ดอกก็จะไปบานประมาณ มกรา
อ่า
พอถึง มีนา
ครับ
เมษา
ครับ
ขึ้นเนื้อแล้ว สร้างภูขึ้นเนื้อแล้วเราก็จะพ้นร้อน
อืม อืม
มันก็ จะมี
น่าจะปลอดภัย
ครับน่าจะปลอดภัยกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วนี่โอ้โห42องศาทุเรียนร่วงเหมือนกับลูกเห็บเลยอะ
เออ โอเค